ความลับ 7 ข้อรู้ก่อนรวยก่อน 1 ตั้งเป้าหมายการเงิน ที่ชัดเจน การเริ่มต้นที่ดีคือการกำหนดเป้าหมายทางการเงินที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่ต้องการเก็บเงินเพื่อการเกษียณหรือสร้างทรัพย์สินเป้าหมายที่ชัดเจน ช่วยให้คุณมีแนวทางในการวางแผนและมุ่งมั่นทำตามแผนได้ง่ายขึ้นตั้งเป้าหมายการเงินที่ชัดเจนการตั้งเป้าหมายทางการเงินเป็นขั้นตอนสำคัญที่จะช่วยให้คุณมีแนวทางและแรงจูงใจในการจัดการเงินให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนจะทำให้คุณสามารถวางแผนลงมือทำและวัดผลความสำเร็จได้การตั้งเป้าหมายทางการเงินเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการสร้างความมั่นคงทางการเงินเป้าหมายที่ชัดเจนช่วยให้คุณสามารถวางแผนควบคุมรายจ่ายออมเงินและลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพการตั้งเป้าหมายการเงินที่ชัดเจนเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงทางการเงินอย่าปล่อยให้อนาคตของคุณเป็นเรื่องของโชคชะตาเริ่มวางแผนวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีขึ้น 2. บริหารจัดการรายรับ รายจ่ายความสำเร็จทางการเงิน เริ่มจากการเข้าใจว่าเงินของคุณมาจาก ไหนและใช้จ่ายไปกับอะไรการจัดทำงบประมาณและการควบคุมรายจ่ายจะช่วยให้คุณมีเงินเก็บและสามารถลงทุนในสิ่งที่สร้างผลตอบแทนได้บริหารจัดการรายรับรายจ่าย ให้มีประสิทธิภาพการบริหารจัดการรายรับรายจ่ายเป็นพื้นฐานสำคัญของความมั่นคงทางการเงิน หากสามารถควบคุมรายจ่ายและใช้จ่ายอย่างเหมาะสม จะช่วยให้คุณมีเงินเหลือออม และนำไปลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งในอนาคตการบริหารรายรับรายจ่ายที่ดีช่วยให้คุณมีเงินเหลือออมลดหนี้และสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวเริ่มต้นวันนี้แล้วคุณจะมีอิสระทางการเงินในอนาคต 3 ออมเงิน ก่อนใช้เสมอหลักการสำคัญคือจ่ายให้ตัวเองก่อน แบ่งเงินออมอย่างน้อย 10-20% ของรายได้ทุกเดือนก่อนนำไปใช้จ่ายในสิ่งอื่นออมเงินเก็บก่อน ใช้เสมอการออมเงินก่อน ใช้เป็นหลักการทางการเงินที่ช่วยให้คุณสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งในระยะยาวหลายคนมักใช้เงินก่อนแล้วเหลือเท่าไหร่ค่อยออมซึ่งอาจทำให้เงินออมไม่เป็นไปตามเป้าหมาย แต่หากคุณออมเงินก่อนใช้คุณจะมีเงินเก็บแน่นอนและสามารถลงทุน เพื่ออนาคตได้ออมก่อนใช้ คือกุญแจสู่ความมั่งคั่งหากคุณฝึกทำเป็นนิสัยเงินของคุณจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้เร็วขึ้นเริ่มต้นออมวันนี้เพื่ออนาคตที่มั่นคง 4. สร้างรายได้หลายทางอย่าพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียวการสร้างรายได้เสริมจากงานพิเศษ การลงทุน หรือการสร้างธุรกิจส่วนตัวเป็นสิ่งที่ช่วยให้ฐานะการเงินของคุณมั่นคงขึ้นสร้างรายได้หลายทางออกการพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียวอาจเป็นความเสี่ยงที่ทำให้คุณมีปัญหาทางการเงิน หากเกิดเหตุการไม่คาดฝัน เช่นตกงานหรือธุรกิจซบเซาการมีรายได้หลายทางช่วยเพิ่มความมั่นคงและเปิดโอกาสให้คุณสร้างความมั่งคั่งเร็วขึ้นการสร้างรายได้หลายทางเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่นคง ทางการเงินยิ่งมีแหล่งรายได้หลายทางยิ่งลดความเสี่ยงและเพิ่ม โอกาสในการสร้างความมั่งคั่งเริ่มต้นวันนี้แม้จะเป็นก้าวเล็กๆก็สามารถเปลี่ยนอนาคต ทางการเงินของคุณได้5ลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มอย่าปล่อยเงินให้นอนนิ่งเรียนรู้การลงทุนในหุ้นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจที่มีศักยภาพเพื่อสร้างผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มการลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มคือการนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่สามารถให้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปแทนที่จะปล่อยให้เงินอยู่เฉยๆในบัญชีเงินฝากที่ให้ดอกเบี้ยต่ำการลงทุนช่วยให้เงินทำงาน นอแทนเราและเป็นกุญแจสำคัญ ในการสร้างความมั่งคั่งการลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งเริ่มลงทุนเร็วเท่าไหร่โอกาสในการสร้างผลตอบแทนยิ่งมากขึ้นเท่านั้นอย่าปล่อยให้เงินของคุณอยู่เฉยๆให้เงินทำงานแทนคุณ6พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องการเพิ่มทักษะความรู้และความสามารถในด้านต่างๆจะช่วยให้คุณมีมูลค่าในตลาดแรงงานหรือธุรกิจสูงขึ้น ส่งผลให้โอกาสในการสร้างรายได้มากขึ้นพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องการพัฒนาตะวังอย่างต่อเนื่องเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน การงานหรือความสัมพันธ์โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคนที่หยุดพัฒนาจะถูกทิ้งไว้ข้าง หลังแต่คนที่เรียนรู้และปรับตัวตลอดเวลาจะก้าวหน้า และประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้คุณเติบโตก้าวหน้า และมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นอาญาหยุดเรียนรู้เพราะอนาคตเป็นของคนที่ปรับตัวได้เร็ว7มองระยะยาวและยอมรับความเสี่ยงอย่างมีสติการสร้างความมั่งคั่งไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนคุณต้องมีความอดทนและวางแผนระยะยาวรวมถึงเรียนรู้ที่จะบริหารความเสี่ยงในทุกการตัดสินใจทางการเงินมองระยะยาวและยอม รับความเสี่ยงอย่างมีสติการสร้างความมั่งคั่งและความสำเร็จในชีวิตต้องอาศัยการคิดระยะยาว และการบริหารความเสี่ยงอย่างมีสติหลายคนล้มเหลวทางการเงิน เพราะโฟกัสแต่ผลลัพธ์ระยะสั้น หรือลงทุน โดยไม่เข้าใจความเสี่ยงการรู้จักวางแผนและยอมรับความเสี่ยงอย่างมีเหตุผล จะช่วยให้คุณเติบโตอย่างมั่นคง และไม่ตื่นตระหนกเมื่ออาจต้องเผชิญกับอุปสรรคความสำเร็จ และความมั่งคั่งต้องใช้เวลาการมองระยะยาว ช่วยให้คุณอดทน และสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ในขณะเดียวกันคุณต้องยอมรับและบริหารความเสี่ยงอย่างมีสติเพื่อให้สามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงและเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงคิดใหญ่มองไกล และบริหารความเสี่ยงให้ดีแล้ว ความสำเร็จ จะตามมาความมั่งคั่งเริ่มต้นจากความคิดและการกระทำของคุณอย่ารอให้โชคช่วยแต่จงลงมือทำวันนี้เพื่ออนาคตที่มั่นคง